ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยองกรมประมงนะครับ อยู่ที่จังหวัดระยอง สถานที่โอ้โหก็ รถก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด เอาเด็กถืออันหนึ่งเอาเอาให้ให้จ้าจ๋าอีกอันหนึ่งอ่ะ
อาจจะถือน้องไป
อ่าช่วยกัน อ่า เธอไปอยู่กับป้าจุนหน่อย สวยงามมากเลยนะครับ คนก็เยอะพอสมควร ที่จำหน่ายบัตรนะครับผู้ใหญ่สามสิบบาทเด็กสิบบาทอายุไม่เกินสิบห้าปี เด็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบ และผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปเข้าชมฟรีนะครับ อันนี้นะครับเป็นปลาการ์ตูนมะเขือเทศ หน้าตาน่ารักมากปลาการ์ตูนมะเขือเทศ อันนี้นะครับก็จะมีปลาพยาบาลปลาหูช้างกลม ปลาสินสมุทรลายน้ำเงิน เราก็จะมีป้ายบอกข้างบนทั้งหมดเลยนะครับว่ามีปลาอะไรบ้าง ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลาการ์ตูนโกลครอส ทันเดอร์ และปลาสินสมุทรแคระไบคัลเลอร์ ตู้นี้ก็จะเป็นปลามิลินนะครับปลามิลิน ปลาเสฉวนยักษ์ปลาสลิดหินหัวสีฟ้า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  ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลาสลิดหินสามจุดหน้าตาน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดทะเลเหลืองปากยาวแล้วก็ปลาสลิดหินม้าลาย รวมทั้งปลาการ์ตูนแดงดำ เป็นอุโมงค์เดินลอดใต้น้ำนะครับดูปลาว่ายไปว่ายมา เยอะมากเลยครับ
แม่
อันนี้ก็เป็นปลาข้าวเม่าแก้มดำ ข้าวเม่าน้ำลึกหรือกระรอกลายแดง ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นกุ้งมังกรเลน และกุ้งมังกรเจ็ดสี นี่มีแอบอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง ที่เห็นอยู่นี่นะครับเป็นปลาสร้อยนกเขาปากหมู หน้าตาน่ารักเชียว นี้นะครับเป็นปลาทรายขาวคอขาว ปลาไหลมอเลยักษ์แล้วก็ปลาเฉียวหิน อันนี้นะครับจะเป็นปลาหมึกกระดองลายเสือ พยายามหาก่อนนะแอบอยู่ไหนนะ ปลาหมึกกระดองลายเสือ โอ้โห ไม่ยอมให้เห็นเลยหาก็ไม่เจอ แอบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลาปิ่นแก้ว ปลาปิ่นแก้ว หน้าตาน่ารักเหมือนกัน อันนี้นะครับเป็นปลากู่ ปลากู่อย่างนี้แหมตัวเล็กๆหน้าตาน่ารัก ท่าทางจะอายกล้อง สำหรับตู้นี้นะครับเป็นปลารังแดงจะสังเกตว่า แอบเข้าไปอยู่ใต้หิน ท่าทางจะอายคนดูนะครับตัวนี้ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นปลาหมูสีแก้มแดง นี่มีว่ายโชว์ด้วยมีว่ายโชว์กล้องด้วยครับปลาหมูสีแก้มแดง ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลากระรังดอกแดง แอบอยู่นี้ปลากระรังดอกแดง ตัวลายลาย อายกล้องนะครับไม่ค่อยมองกล้อง ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นปลาอีคุดนะครับปลาอีคุด ก็มีว่ายโชว์นะครับว่ายโชว์ปลาอีคุดมีว่ายโชว์ ที่เห็นอยู่นี้เป็นปลาขุนทองเกล็ดแดง ปลาขุนทองเกล็ดแดง มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่เกล็ดจะออกสีแดงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลากระรังเหลืองจุดฟ้า จะเห็นว่า ตัวจะออกเป็นจุดสีฟ้าฟ้า ที่แอบอยู่นี้นะครับเป็นปลากระรังดอกดำ ลายตัวก็จะออกเป็นสีดำๆนะครับปลากระรังดอกดำ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลา กระทิง ปลากระจิกปากสั้น ปลาผีเสื้อปากยาว ปลาฉลามกบหรือปลาฉลามหิน ปลาฉลามหูดำปลาผีเสื้อแปดเส้น ครับก็จะมีปลาฉลามว่ายโชว์อยู่นะครับ มาแล้วปลาฉลามว่ายโชว์อ่า
มีตัวหนึ่ง
ก็จะมีหอยต่างๆนะครับตั้งโชว์ไว้ในตู้ เยอะแยะมากครับ นี่ก็จะเป็นสัตว์สตาร์ฟนะครับอาจจะเป็นทำมาจาก พลาสติก นะครับทำให้ดูว่า มีทั้ง ปูมีทั้งปลาฉลาม สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ทะเลหายากนะครับก็จะทำเป็น รูปจำลองนะครับรูปจำลอง มีทั้งเต่ามีทั้ง ปลาฉลามและก็ปลาโลมา นี่ก็จะเป็น วิถีชีวิตของ ภาคใต้ นะสวยงามมากจ้าสวยงามมาก นี่จะเป็นลักษณะเป็นเรือกอและของชาวภาคใต้นะครับ และนี่ก็จะเป็น อุปกรณ์ในการ ดักจับสัตว์น้ำลอบหมึกอะไรต่างๆของ ชาวประมง อุปกรณ์ในการจับปลาของชาวประมงนะครับตัวนี้ เยอะมาก จัดได้สวยงามนะครับ ใครเข้ามาแล้วคุ้มค่ามากนะครับผู้ใหญ่แค่สามสิบบาทเด็กแค่สิบบาทแค่นั้นเองครับ ดูการจัดสถานที่อะไรต่างๆแล้วผมว่า จัดได้ดีมากเลยนะครับ ใครที่มีลูกหลานนะครับให้เข้ามาดูได้ คุ้มค่าครับคุ้มค่า ตอนนี้ก็จะมีสาวสวยมายืนที่เรือก่อนแล้วนะครับ แนะนำหน่อยซิเป็นเรือแบบไหน อ๋อมันเป็น มันเป็นเรือจำลอง <laughs> เรือเล็กๆจำลอง นี่ก็จะเป็นเรือจำลอง อีกอันหนึ่งนะครับเป็นเรือประมงจำลองเรือประมงมาวางไว้ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเม่นทะเล นะครับเม่นทะเลก็คือ ตัวดำๆที่เกาะอยู่ บริเวณ ด้านข้างนี่นะครับเม่นทะเล ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นปลาปักเป้าหน้าหมาว่ายไปว่ายมา ชื่อน่ารักมากปลาปักเป้าหน้าหมา ครับเป็นปลาสลิดนะครับปลาสลิดทะเลจุดเหลือง และปลาสลิดทะเล แถบ หน้าตาน่ารักมาก ที่เห็นว่ายแอคอยู่ขณะนี้นะครับก็จะเป็นปลากระรังหัวโขน ปลาสี่เหลี่ยมเขาวัว เหลืองๆนี้ก็คือปลาสี่เหลี่ยมเขาวัวนะครับ ที่เห็นตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน้าตาตลกตลกอย่างนี้นะครับ ก็คือปลาปักเป้ากล่องเหลืองจุดปลาปักเป้าสี่เหลี่ยม ตัวจะออกสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อยนะครับปลาปักเป้า นี่นะครับปลาปักเป้าสี่เหลี่ยม ลายจุด ที่เห็นสวยๆอยู่ขณะนี้นะครับ เป็นปลาสิงโตปีกนะครับดูลักษณะเหมือนสิงโตเลยนะครับมีปีก ตอนนี้สาวๆก็มาถ่ายรูปที่ปลาการ์ตูนนะครับหน้าตาน่ารักปลาการ์ตูนน่ารักนะครับ ยิ้มแล้วนั่นแหละยิ้มแล้วโอเคจ้า
ก็มันยิ้มอ่ะ โอเค
โอ้ยปลาฉลามมาปลาฉลาม ปลาฉลามปลาฉลามนู่นข้างล่างนู่น
อย่างนั้นจะปลาฉลามนะ ด้วยตัวแต่ฉลามเล็กไม่ใช่ฉลามใหญ่
ปลาการ์ตูนตัวน้อยๆน่ารักมาก ตรงนี้ก็คงเป็นที่ ปล่อยปลาเพาะเลี้ยงปลาให้อาหารปลานะครับ